ขียนฟังว่า ประวัติของคุณพ่อเนี่ย เกิดเมื่อไหร่มีพี่น้องกี่คนทำงานที่ไหน คริสเล่าแบบเร็วๆแล้วกันนะคะ คุณพ่อ มีพี่น้อง9คนนะคะเป็นคนสุดท้อง วันนี้ พี่น้องป๊าป๊า ไปหมดแล้วค่ะป๊าป๊าก็เป็นคนสุดท้ายที่จะ ไปอยู่กับพวกเขาบนสวรรค์ ป๊าป๊า อยู่เมืองไทยก็เรียนโรงเรียนอำนวยศิลป์แล้วก็ส่งตัวเองเรียนต่อที่ Seattle University กลับมาเมืองไทยเจอคุณแม่ แล้วก็มีลูกสาว2คนค่ะคริสกับพลอย อันนี้เป็นประวัติที่ทางวัดบอกว่าคริสต้องบอกให้แขกรู้นิดนึง แล้วคริสก็จะพยายามอยากจะเขียนต่อว่าเราจะพูดอะไรดี หนูก็เลยขออนุญาตนะคะเดี๋ยววันนี้คริสคงจะขอบอกจากความทรงจำของคริสแต่ละช่วงของพลอยแต่ละช่วงเกี่ยวกับป๊าป๊าให้ฟัง อันแรกตั้งแต่อนุบาลค่ะก็ ป๊าป๊าเนี่ยจะไปส่งคริสกับพลอยตอนเช้า ตอนนั้นที่บ้านรถเยอะมากค่ะผู้ชายก็ชอบรถนะเนาะเป็นเรื่องปกติ จะขับรถพอร์ชสปอร์ตเปิดประทุน ผ่านวิภาวดี พวกหนูไม่เคยผมสวยไปโรงเรียนเลยค่ะผมยุ่งตั้งแต่ยังไม่ได้เคารพธงชาติทุกวันเพราะว่าคุณพ่ออยากขับรถเปิดประทุนและเปิดเพลงดังๆไปส่งพวกเราตอนเช้า วันนี้ ที่พูดเรื่องนี้นึกถึงเรื่องนี้เพราะว่าหนูจะขอโทษป๊าป๊า หนูตั้งใจว่าหนูจะซื้อรถพอร์ชให้ป๊าป๊าได้มานั่งตอนหนูขับแล้วหนูจะเปิดประทุนให้ป๊าป๊าผมฟูบ้าง แต่หนูซื้อไม่ทันค่ะ หนูก็ขอโทษป๊าป๊าด้วย ที่หนูซื้อไม่ทัน ต่อมา เป็นคริสกับพลอยไปเรียนที่ ร่วมฤดี นะคะ ก็ ไม่เคยได้กลับบ้านเลยค่ะเลิกเรียนก็ไม่เคยได้กลับบ้านเพราะว่าต้อง ให้คนขับรถกับคริสกับพลอยเนี่ยไปรับที่สนามกอล์ฟ ตีกอล์ฟทุกวัน ไม่รู้ทำไมต้องตีทุกวัน ทุกวันนี้ก็คิดว่า บวกลบเลขได้เร็วเพราะว่าป๊าป๊าเคยบอกว่าอ่ะซ้อมบวกลบเลข ในใบสกอร์ของเขา ทุกวันที่เขาจะออกจากบ้านที่จะไปแข่งกอล์ฟ บอกคริสว่านี่ wish me a lot of birdie please กลับมาทีไร ถ้วยเต็มบ้านทุกที ถ้วยรางวัลเยอะมากตีกอล์ฟเก่งมาก หนูขอโทษป๊าป๊า ที่หนูพยายามจะเรียน แต่หนูอะ อดทนไม่พอแล้วไม่เคยได้เรียนจนกระทั่งได้ออกรอบกับป๊าป๊าสักที ไม่เคยได้ออกรอบกับพ่อค่ะ โตขึ้นมาอีกหน่อยคริสกับพลอย ได้ไปเรียนเมืองนอก ไม่เคยห้ามค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่อยากเรียนอะไรเรียนอยากทำอะไรทำ ทำอะไรที่หนูมีความสุขหนูทำไปป๊าป๊ามันมีส่งให้หนูเรียนได้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหนเงินดอลลาร์ ขึ้น47บาท เงินปอนด์ขึ้น95บาท หนูกับพลอยไม่เคยลำบากเลยค่ะแล้วเขาก็ไม่เคยบอกด้วยว่า ใช้เงินระวังระวังหน่อยนะ มีแต่แค่บ่นว่าอย่าช้อปปิ้งเยอะมาก หนูก็จะบอกกับป๊าว่า ป๊าป๊าไม่ต้องห่วงนะ ต่อจากนี้ หนูกับพลอยจะดูแลหม่ามี้ให้ดีที่สุดไม่ว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ หนูกับพลอย จะดูแลหม่ามี้เอง กลับมาเมืองไทยนะคะคริสกลับมาเมืองไทยพลอยเป็น Project H อันนี้สงสัยต้องอ่านแล้วค่ะเพราะว่าสติเริ่มหลุดแล้ว กลับมาเมืองไทยพลอยเป็น Project H คริสเล่นหนัง เวลามีใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมองคริสกับพลอย คริสกับพลอยก็จะชอบแบบป๊าป๊ากลับมานี่อายเขาเพราะสิ่งที่ป๊าป๊าทำคือ ถ่ายรูปไหมลูกพ่อเองถ่ายรูปไหม ขอลายเซ็นก็ได้นะ หนูกับพลอย อายค่ะว่าแบบเขายังไม่ได้ขอเลยป๊าป๊า ป๊าป๊าไปบอกเขาอย่างนั้นทำไม แต่วันนี้หนูจะบอกป๊าป๊าว่า หนูขอบคุณป๊าป๊ามากที่ภูมิใจในหนูกับพลอยมากเหลือเกินเพราะว่าหนูกับพลอยภูมิใจที่เป็นลูกป๊าป๊ามากๆเช่นกันค่ะ พอป๊าป๊าอายุเยอะขึ้นใช่ไหมคะป๊าป๊าเขาก็ไม่ค่อยได้ตีกอล์ฟเหมือนเดิมแล้ว เขาก็ยังชอบฟังเพลงเต้นรำอยู่เหมือนเดิม ทุกครั้งที่เขานั่งอยู่หน้าบ้านเขาก็ยัง นั่งขัดรถอะไรของเขาเปิดเพลงดังๆของเขาหรือใส่หูฟังของเขา ก็ หนูกับพลอยก็ขอโทษค่ะ ที่ไม่ได้ไปเต้นรำกับป๊าป๊ามากกว่านี้ที่แซนบาร์ ไม่ได้ไปอยู่กับป๊าป๊าร้องเพลงมากกว่านี้ ในช่วงเวลาที่ป๊าป๊าอายุมากขึ้น สุดท้ายนี้ขอให้ป๊าป๊าไปอยู่บนสวรรค์มีเพื่อนเยอะๆเปิดเพลงเต้นรำ พวกหนูเยอะๆบ้าง เพราะว่าพวกหนูจะคิดถึงป๊าป๊ามาก มากๆ วันนี้นะคะ ของชำร่วยที่คริสทำมา ขอให้มันเป็น lucky charm ของทุกคนแล้วก็ ถ้าใครที่ได้รู้จักป๊าป๊า ขอให้เห็นสิ่งนี้แล้วก็นึกถึงป๊าป๊าของพวกหนูบ้างนะคะ ของชำร่วยจะเป็น มีอีบุ๊กนะคะ แล้วก็มีลูกกอล์ฟ ที่คริสไปพิมพ์เป็นโน้ตดนตรีอยู่บนลูกกอล์ฟ ก็ใครตีกอล์ฟเก็บไว้ในถุงกอล์ฟขอให้ hole in one นะคะ เพราะสุดท้ายจะบอกป๊าป๊าว่า รักป๊าป๊ามากๆมากๆมากๆแล้วหนูกับพลอย ขอเกิดมาเป็นลูกป๊าป๊าอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ